บทละครเรื่องชั้นที่เจ็ดโดยสุชาติ สวัสดิ์ศรี ตัวละครชายอายุราวสี่สิบปีสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวในมือถือกระเป๋าเอกสารเต็มไปด้วยอาการครุ่นคิดรีบร้อนเหนื่อยหน่ายเป็นพักๆหญิงอายุราวยี่สิบห้าปีเป็นพนักงานธรรมดาแต่งกายด้วยบุคลิกของเสมียนพิมพ์ดีดหรือเลขานุการท่าทางเลื่อนลอยไม่แต่งเครื่องสำอางมากนักกำลังหอบหนังสือสองสาม สองสามแฟ้มกระเป๋าถือหนึ่งใบและนิตยสารรายสัปดาห์ที่ผู้หญิงชอบอ่านประจำหนึ่งฉบับ ผู้แทนราษฎรแต่งชุดสากลสวมเสื้อนอกผูกเนคไท นักอนุรักษ์นุ่งผ้าม่วง ทหารรับจ้างนักบวช
ว่าไงแก
ชาวนาเวียดนามนักประท้วงคนบ้า ฉากทั่วไป อาคารของสำนักงานต่างๆเป็นตัวตึกทันสมัย
ไม่รู้มันจะมาเปิดได้ยังไง
ลิฟต์กำลังเลื่อนขึ้นมีคนสองคนอยู่ภายในลิฟต์
ข้างหน้าเลย
หญิงก้าว ก้าวเข้ามาในลิฟต์ก่อนพอลิฟต์กำลังปิด
อย่างนั้นแหละแกเดินมา
ชายก็พรวดพราดเข้าไปอยู่ในลิฟต์ด้วยอีกคนหนึ่ง
แกล็อกข้างหน้า เออ
ลิฟต์ปิดและค่อยๆเลื่อนขึ้นไป ทั้งคู่มองกันเงียบๆไม่พูดจา หญิงมองดูหน้าตัวเองในกระจกเงา ชายมองเลขชั้นต่างๆที่ลิฟต์กำลังผ่านขึ้นไป สักครู่หนึ่งลิฟต์สั่นและหยุดลงอย่างกระทันหันลิฟต์อยู่ระหว่างชั้นหกกับชั้นเจ็ด ลิฟต์หยุดนิ่งประตูลิฟต์เปิดไม่ได้ชายมองผ่านกระจกที่ประตูลิฟต์มองไปข้างนอก เขากดปุ่มลิฟต์แต่ลิฟต์ก็ยังหยุดนิ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาหันไปทางหญิงสาวที่มองดูตัวเองในกระจกเงา และนิ่งมองหน้าตัวเองอยู่ในกระจกเงียบๆชายถามอย่างไม่ตั้งใจ
คุณจะไปชั้นไหน
หญิงหันมาตอบอย่างไม่ตั้งใจ
ชั้นไหนก็ได้ คุณล่ะ
ผมจะไปชั้นเจ็ด
ดิฉันก็อยากไปชั้นเจ็ด
ชายเงียบเหมือนไม่มีอะไรจะพูดกันหญิงหันไปมองหน้าตัวเองที่กระจกตามเดิมท่าทางฝันฝ่าย ฝ่ายชายดูกระวนกระวายถอนหายใจมองดูนาฬิกาที่ข้อมือบ่อยครั้งพร้อมกับกดปุ่มลิฟต์แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
น่ากลัวไฟจะดับ แย่จริง
ชายรำพึง
ผมเดินขึ้นบันไดป่านนี้คงถึงนานแล้ว ผมไม่ค่อยมีเวลา
คุณมาขายอะไรหรือ
เปล่า ผมมาทำงาน ผมทำงานที่นี่มายี่สิบปีแล้ว
ท่าทางภาคภูมิ
เดี๋ยวไฟก็มา แล้วคุณก็ได้ทำงาน
หญิงพูดขึ้นลอยๆ
ผม ผมทำงานมายี่สิบปีแล้ว
คุณคิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรอ
ผมทำงานมายี่สิบปี
เงียบ
คุณคิดว่าฉันสวยไหม
หญิงหญิงยิ้มให้ตัวเองในกระจก
ผมขึ้นรถไฟมาทำงาน ผมเป็นนักเขียน ผมไม่เคยทำงานสายเลย ผมมีความสุขดี
ชายไม่แน่ใจแต่พูดอย่างให้คนฟังเชื่อ
ใช่ ผมมีความสุขดี
ย้ำกับตัวเองท่าทางเลื่อนลอย
ลิฟต์ทำให้ผมเสียเวลา ยี่สิบปีผมไม่เคยเสียเวลาเลย คุณรู้ไหม คุณรู้ไหมผมหมายถึงอะไร
พูดใส่หน้า
พวกผู้หญิงน่ะไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้หรอก ดีแต่อ่านนิยายเพ้อฝัน แล้วทำให้ผู้ชายเสียเวลา
ชายก้มมองนาฬิกาก่อนที่จะมองลอดออกไปตามช่องประตูลิฟต์เมื่อไม่เห็นอะไรจึงหันมาดูตัวเองในกระจกเงาอีกครั้งหนึ่งและเงียบ
ผมทำงานมายี่สิบปีแล้ว
ชายพูดเนือยๆพูดซ้ำอย่างไม่รู้จะพูดอะไรที่ดีกว่านี้ เว้นเงียบอยู่ชั่วครู่
คิดว่าฉันสวยไหม
ผมอยากไปจากที่นี่
เงียบ
เราอยู่ที่นี่นานเกินไปแล้ว
หญิงเดินไปมองที่ช่องของประตูลิฟต์ ได้ความคิดใหม่ที่ทำให้มีความหวังขึ้นมานิดหน่อย
คุณน่าจะลองกดปุ่มขอความช่วยเหลือนะ
เออ จริงสิ ผมลืมไป
เว้นเงียบ
คุณคิดว่าฉันสวยไหม
ไม่ เออ ก็สวยดีเหมือนกัน ปุ่มอยู่ตรงไหนผมจะกดเอง คุณคอยเรียกผู้คนที่ผ่านมาดังๆก็แล้วกัน
ชายตรงไปที่ปุ่มกด หญิงเดินตรงไปที่ช่องช่อง ช่องกลมพูดขึ้นเนย
คุณเชื่อไหมว่าโลกของเราจะกลายเป็นหยดน้ำ โลกเราจะละลายเหมือนน้ำค้างที่ถูกแดดเผา
ชายพูดสวนอย่างหงุดหงิด
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมด้วย
เกี่ยวสิ เพราะคุณเป็นนักเขียนนี่
ชายหงุดหงิดมากขึ้น
ผมไม่อยากเป็นบ้าบออะไรทั้งนั้น ผมอยากไปจากที่นี่ ผมทำงานที่นี่มายี่สิบปีแล้ว
เงียบ
คุณอยู่เฉยๆ ผมจะกดปุ่มละ
ชายกดปุ่มทิ้งจังหวะให้สัญญาณดังเป็นระยะระยะ หญิงตะโกน
เราติดอยู่ในนี้
ผู้แทนราษฎรมาหยุดอยู่ข้างลิฟต์
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ผู้แทนราษฎรค่อยๆยกมือไหว้อย่างสุภาพ
สบายดีหรือครับ
ชายตะโกนออกไปน้ำเสียงเดือดร้อนเต็มที่เมื่อเห็นว่ามีทางจะออกไปได้
เราติดอยู่ในนี้ช่วยด้วยเถอะ หรือออกไปบอกให้ใครมาช่วยก็ได้
ผมเป็นผู้แทนราษฎรคุณมีเรื่องเดือดร้อนอะไรหรือครับ
เราอยากออกจากเราอยากออกไปจากที่นี่ เราจะขึ้นไปตึกชั้นเจ็ด สุภาพสตรีผู้นี้ก็เหมือนกัน แต่ลิฟต์เรา เราติด
ผู้แทนราษฎรหน้าตายิ้มแย้มพูดแบบท่องมาสำหรับหาเสียง
หรือครับผมอยากจะช่วยแต่ผมไม่มีความรู้เรื่องลิฟต์เลยส่วนประชุมสภาคราวหน้าผมจะรายงานความเดือดร้อนให้คณะรัฐมนตรีทราบพวกคุณเป็นประชาชนต้องอดทนไปก่อนนะ
ผู้แทนราษฎรยิ้ม
ผมต้องรีบไปยังมีประชาชนที่เขาเดือดร้อนกว่าคุณอีกมากมายคุณต้องพยายามอดทนเพื่อเห็นแก่ส่วนรวม
ผู้แทนราษฎรทำท่าจะเดินออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณ เราเพียงติดอยู่ในลิฟต์เท่านั้น คุณกรุคุณจะกรุณาบอกคนอื่นให้มาช่วยเราก็ได้
ชายอ้อนวอนเริ่มหมดหวัง
ผมเห็นใจจริงๆครับแต่ผมต้องรีบไปสภาก่อน
หยุด
นี่นามบัตรของผม
ยื่นนามบัตรให้ชายรับไปงงๆแล้วถือไว้หญิงท่าทางเฉยๆไม่สนใจ
โอกาสหน้าค่อยให้เกียรติผมรับใช้ดีกว่านะครับผมต้องรีบไปก่อนสภาจะประชุมเรื่องเขมร ลาละครับ
ผู้แทนราษฎรชะงัก
เอ๊ะดูเหมือนจะมีเสียงใครเดินมาทางนี้คุณคอยอีกสักครู่ก็ได้นี่
ผู้แทนราษฎรเดินออกไปหยุดยืนอยู่ข้างลิฟต์
ช่วยด้วยค่ะ
หญิงตะโกน
เราติดอยู่ในนี้
นักอนุรักษ์มองเข้าไปในลิฟต์และตอบออกมาทันที
ผมช่วยอะไรคุณไม่ได้
ทำไม
ชายถามอย่างเดือดดาล
คุณเป็นคนละพวกกับผม พวกคุณเป็นคนสมัยใหม่ ยอมรับให้เครื่องจักรเข้ามามีส่วนในชีวิตประจำวัน พวกคุณลืมอดีตอันรุ่งเรืองของเรา อย่าลืมว่าสุโขทัยอยุธยาเป็นเมืองหลวงของเรามาได้โดยไม่ต้องใช้ลิฟต์
นักอนุรักษ์ถอนหายใจ
ในเมื่อพวกคุณไม่ยอมรับความสะดวกสบาย ก็ควรยอมรับอุบัติเหตุจากความสะดวกสบายและราย ได้ด้วย
ถอนหายใจ
ผมช่วยไม่ได้จริงๆ พวกคุณมันลืมอดีต ลืมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของบรรพบุรุษ
ชายโมโห
ผมอายุจะสี่สิบแล้ว อดีตมันเกี่ยวข้องอะไรกับผมด้วย ผมเป็นนักเขียน ผมทำงานมายี่สิบปีแล้ว
คุณเขียนเรื่องเกี่ยวกับอยุธยาสุโขทัยบ้างหรือเปล่า
เปล่า แค่ผมเขียนเรื่องอย่างอื่นที่ไม่มีคนอ่านอยู่แล้ว
นั่นแปลว่าคุณมีความผิด คุณไม่ช่วยส่งเสริมอดีตอันรุ่งเรืองของเราไว้ให้ลูกหลาน
แต่ดิฉันไม่เกี่ยว ดิฉันไม่ใช่นักเขียน
หญิงมีความหวังจะรอดไปได้คนเดียวอยู่บ้าง นักอนุรักษ์เยาะเย้ย
แต่นั่นคุณก็ยังผิดอยู่นั่นเอง
หญิงประหลาดใจ
ผิดตรงไหน ผิดตรงไหน
ผิดตรงที่คุณเป็นคนรุ่นใหม่
หยุด
ผู้คนรุ่นใหม่ไม่นับถือวัฒนธรรมดั้งเดิม ก็สมควรแล้วที่ต้องตกเป็นเหยื่อของโลกสมัยใหม่ ผมช่วยอะไรไม่ได้
ทำท่าจะเดินออกไป
อีกอย่างนะ ผมต้องรีบไป ผมนัดประชุมคณะกรรมการอนุรักษ์ศิลปกรรมไว้เก้าโมง
นักอนุรักษ์เดินออกไปอยู่ข้างๆผู้แทนราษฎร เงียบ หญิงหันมาปรึกษา
เราจะทำอย่างไรดี
ชายตอบอย่างปลอบใจ
ผมจะลองกดปุ่มอีกครั้ง
โลกโลกสมัยนี้ ใครเขาจะช่วยเหลือกัน
หญิงรำพึงอยู่คนเดียว ชายพูดอย่างปลอบใจ
ไม่รู้สิ ที่ผมรู้คือ เราต้องคอย
หยุด
ผมคอยมายี่สิบปีแล้ว
ชายกดปุ่มขอความช่วยเหลืออีกครั้งหนึ่ง ทิ้งให้ดังเป็นระยะเช่นเดิม ทหารรับจ้างและชาวเวียดนามเดินออกมา ให้ชาวเวียดนามยืนอยู่เงียบๆก่อน ทหารรับจ้างตะโกนเสียงดัง
เราทำเพื่อเสรีประชาธิปไตยเราทำเพื่อมิตรเราไม่ได้รับจ้าง
หยุด
เราจะฆ่าคอมมิวนิสต์ให้ไม่เหลือแม้แต่คนเดียวเพื่อชาติของเราเพื่อลูกหลานของเราตื่นเถิดไฟกำลังไหม้บ้าน
หัวเราะ
เราจะฆ่ามันให้หมดฆ่ามัน
ทหารทำท่าทางกัดฟัน ทำท่าเหมือนยิงกราดบันทึกบันทึกเอาเสียงปืนกลมาเปิด
เดี๋ยวก่อนท่านผู้กล้า
ชาวเวียดนามพูดขึ้นอย่างกะทันหัน
วันนี้ท่านฆ่าคนได้มากไหม
ทหารหัวเราะ
วันนี้ฆ่าได้สิบคน
ภูมิใจ
เมื่อวานฆ่าได้เก้าคนตั้งแต่เดือนมกราก่อนมาฆ่าได้อีกสองสามร้อยยี่สิบคนจับเป็นเฉลยได้สองหมื่นห้าพันคนฝ่ายเราเสียชีวิตเพียงคนเดียว
ทหารหัวเราะ
ท่านมีความสุขมากไหม
มีความสุขเรามีความสุขเราอยากจะฆ่าคอมมิวนิสต์
แต่ท่านฆ่าพวกเราที่ทำนาไปแล้วสี่แสนเจ็ดหมื่นคน
ทหารรับจ้างยกมือวันทยาหัตถ์
กรุณายกโทษให้ด้วยเถอะเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆเราเสียใจเราไม่ได้ฆ่าพวกท่าน
หยุด
เราฆ่าพวกคอมมิวนิสต์
แต่พวกเราก็ตายด้วย
หยุด
ลูกชายคนสุดท้องของพวกเราก็ตายไปเรียบแล้วเรียบร้อยแล้ว
มีเสียงตะโกนขัดจังหวะดังมาจากในลิฟต์
อย่าเพิ่งเถียงกันเถอะ ช่วยเราก่อนเถอะ เราติดอยู่ในนี้
กรุณาเถอะ
เสียงปืนกลดังรัวๆหลายชุด
เราไม่มีเวลาเหลือพอช่วยพวกคุณได้หรอกเวลานี้พวกเวียดกงกำลังโจมตีคุณต้องหนีเอาตัวรอดเอง
ทำท่าย่อตัวสอดสายตามองไปรอบๆ
เราช่วยคุณไม่ได้ถึงเวลาที่คุณจะต้องช่วยตัวเองแล้วเราต้องไปฆ่าก่อน
หยุด
ขอให้คุณเป็นพยานด้วยว่าเราฆ่าเพื่อเสรีประชาธิปไตย
เสียงปืนกลดังรัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ทหารรับจ้างงงทำท่าหมอบหลบกระสุนคลานออกไปเข้าแถวต่อจากผู้แทนราษฎรและนักอนุรักษ์
ท่านมีความทุกข์เราเข้าใจ
หยุด
ประชาชนของเราก็มีความทุกข์และไม่เรื่องเดือดร้อนของตัวเองทั้งนั้น เราเองก็มีเรื่องที่จะต้องจัดการอีกมากมาย ศพญาติพี่น้องของเรายังกองเกลื่อนกลาด ตามป่าตามภูเขาโคลนตมห้วยหนองคลองบึง
ชี้มือ ตอนนี้ตอนภาพถ่าย การฆ่าหมู่ชาวเวียดนามประกอบขณะพูด
หลังจากสงครามสงบ เราก็ยังไม่มีเวลาจะช่วยใครได้ เราต้องใช้เวลาบูรณะบ้านเมือง เราต้องรักษาบาดแผลให้หายเจ็บ เราต้องปลูกข้าวออกมาขายให้ได้ก่อน จนใจจริง
สั่นหัวไปมาช้าๆ
ๆ เรายังช่วยท่านไม่ได้หรอก ให้เราบอกคนอื่นมาช่วยท่านดีกว่า
ป้องปากตะโกนมาทางคนดู
ใครก็ได้ที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ กรุณามาช่วยสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่ติดอยู่ในลิฟต์ด้วยเถิด
แล้วก็เดินโขยกเขยกไปอยู่ในแถวผู้แทนราษฎร นักอนุรักษ์ และทหารรับจ้าง นักประท้วงชายหญิงสองคนถือป้ายประท้วงสงครามและประท้วงเรื่องอื่นๆเดินออกมา ถัดมาไม่ห่างกันมีนักบวชเดินตามออกมาอย่างสำรวม นักประท้วงเดินไปที่ลิฟต์
คุณต้องการความช่วยเหลือแน่เหรอ
แน่สิ
นักประท้วงชูกำปั้นอย่างเด็ดเดี่ยว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะประท้วงให้คุณ
นักประท้วงเดินตามออกมาอีกคน
เราจะประกาศให้โลกรู้เสียทีว่าเสียงเล็กๆของเราก็มีความหมายเหมือนกัน รัฐบาลจะต้องยกเลิกนโยบายทำศึกนอกเมืองเลิกภาษีเลิกการทำการค้าส่วนตัวเลิก
ชายพูดสวนขึ้นมาอย่างหมดอาลัย
แล้วคุณจะบอกรัฐบาลเรื่องที่ผมติดอยู่ในลิฟต์นี่ด้วยหรือเปล่า
นักประท้วงพูดอย่างแข็งขัน
บอกสิ ถ้าจำเป็นเราต้องใช้มาตรการรุนแรง
นักบวชพูดขึ้นอย่างสำรวม
หยุดก่อนลูกเอ๋ย ความรุนแรงน่ะช่วยอะไรเจ้าไม่ได้หรอก ความรุนแรงจะทำให้เจ้าฆ่าฟันกันต่อไปอย่าง อ่างไม่มีอย่างไม่มีวันสิ้นสุด
อย่าง
เราต้องมีการป้องกันสิทธิของเรา สิทธิของประชาชน เสรีภาพของประชาชน
หยุดชี้มือไปที่ไปยังคนในลิฟต์
ประชาชนไม่ควรติดอยู่ในลิฟต์
แต่ลูกเอ๋ย เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร
ชายตะโกนออกมาท่าทางเหมือนกับจะร้องไห้
ลิฟต์เกี่ยวกับสิทธิ์หรือการจองเวรไม่จองเวรอะไรกัน ผมเพียงแต่บอกว่าผมอยากจะออกจากที่นี่เท่านั้น
เจ้าทั้งสองอาจทำกรรมไม่ดีมาแต่ชาติก่อน
ชายสะอื้นค่อนข้างคลุ้มคลั่ง
กำบ้ากำบออะไรกัน
หยุด
ผมทำงานที่นี่มา ยี่สิบ ปีแล้ว
เน้น
ผมเป็นนักเขียน
ตะโกนปนสะอื้นยกกำปั้นชูขึ้นสูงและกระแทกลงประตู
ออก
ลิฟต์อย่างเดือดดาล
ออกไปซะ ออกไปให้หมด ไม่อยากช่วยก็อย่าช่วย
เงียบ
ไปให้พ้นไป
นักประท้วงทั้งสองคนและนักบวชค่อยๆเลี่ยงออกมายืนเข้าแถวต่อจากแถวผู้แทนราษฎรนักอนุรักษ์ทหารรับจ้างและชาวเวียดนาม เงียบอยู่สักครู่หนึ่งคนบ้าออกมา คนบ้าทำท่าเหมือนพบสิ่งแปลกประหลาดตามแถวที่ยืนของคนเหล่านี้ทำท่าหัวเราะเยาะยิ้มร้องไห้ฉงนสนเท่ห์แล้วหยุดนิ่งมองดูเฉยๆ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ แล้วพวกคุณเป็นใครอ่ะ มาจาก ไหนกัน มายืนที่นี่กันทำไมอ่ะ
คนบ้าเดินเลี่ยงไปทางลิฟต์ชะโงกเข้าไปมองดูคนทั้งสองที่อยู่ในลิฟต์พร้อมกับชี้มือ
พวกคุณล่ะเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไง
หยุด
ให้ฉันเข้าไปด้วยสิ
คนบ้ายิ้มให้ หญิงเงยหน้ามองคนบ้า
คุณเป็นใคร
หญิงสงสัยจึงตัดสินใจไม่ สงสัยตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเรียกคนบ้าว่าอะไรดี คนบ้ายิ้ม
ใครเป็นคุณ ฉันเป็นใครก็ช่างเถอะ ฉันช่วยคุณได้ก็แล้วกัน
เราจะไปชั้นเจ็ด
หญิงทำท่าเลื่อนลอย
ลิฟต์เราติด
คนบ้าหัวเราะ
ก็พวกคุณทำไมไม่ไปฟ้องอเมริกา อเมริกาล่ะ นี่ของอเมริกาเขาไม่ใช่ของไม่ใช่ของฉันซะหน่อย
ชายถลันเข้ามาที่ประตูลิฟต์เขย่าและใช้กำปั้นกระแทกอย่างแรง เสียงสั่นเครือตะโกน
ออกไปให้พ้นไอ้บ้ายั่วอยู่ได้
ชายสะอื้น คนบ้ายิ้ม
บ้า
หัวเราะ
คุณน่ะสิบ้า คุณไม่รู้หรอว่าตึกเนี้ยมีอยู่หกชั้นเท่านั้น ชั้นเจ็ดไม่มี
คนบ้าหัวเราะ
มีสิ
ชายท่าทางตกใจ
มีแน่ ผมทำงานที่นี่มา ยี่สิบ ปีแล้ว ผมเป็นนักเขียน ผมรู้ว่ามันมีชั้นเจ็ด
ไม่มี
คนบ้าหัวเราะ
ฉันเป็นบ้ามา ยี่สิบ ปีแล้ว ฉันรู้ดีกว่าคุณ ตึกชั้นที่เจ็ดไม่มี คุณไปอยู่ไหนมาตั้ง ยี่สิบ ปี
คนบ้ายิ้ม
ที่เนี่ยมีตึกเพียงหกชั้นเท่านั้น คุณอยากออกมาข้างนอกก็ออกมาเถอะ ฉันเปิดลิฟต์ให้แล้ว ฉันไม่โกหกคุณหรอก ออกมาข้างนอกเถอะ ข้างในอะมันมืด
ทั้งสองคนไม่ขยับเขยื้อน ประตูลิฟต์ยังเปิดคาอยู่แต่ไม่มีใครออกมา นิ่งทั้งเวที ไฟค่อยๆหรี่ลง จับเฉพาะลิฟต์ เสียงประสานดังก้องขึ้นรับกันทันทีทันควัน
พวกคุณ
ผมจะรายงานความเดือดร้อนของคุณให้รัฐบาลทราบ
พวกคุณลืมอดีตอันรุ่งโรจน์ของเรา พวกคุณมันเป็นคนรุ่นใหม่ ผมไม่ช่วยอะไรพวกคุณไม่ได้
เราจะทำเพื่อเสรีประชาธิปไตยเราถอยไม่ได้อีกแล้ว
รู้เลยได้รับกรรมของเจ้าต่อไปเถอะ
ศพญาติพี่
เราจะประท้วงให้คุณถ้าจำเป็นเราจะต้องใช้มาตรการขั้นรุนแรง
โอเค